ก็ช่าง
ปลา
ปลาแยงไง บรรยากาศแม่น้ำมีแล้วกลับแล้วมันนี่ปลาก็มาถือล็อกเนี่ยแต่จะดังอ่ะล่ะ นี่พัวกินเขาก็วันนี้แก้วอยู่มันนี่ ไม่ต้องกินออกปลากินแก้ว ถือแค่ตัว ดึงขึ้นนี่นี่บ่ กินเขาก็แก้วแล้วมันแรง
โอ้ยมีอยู่ตัวนี้
มา
ตัวนี้มีอยู่ หนึ่งตัว
เออ ลาไปกินกับแจ่วปน จำแจ่วไปเตรียมผักหลายๆบัดนี้
น้ำเยอะๆก่อน
เออ จานเขาบัดนี้
น้ำไหน ไม่เคยนึ่งข้าวเชื้อปั้นข้าวอะไรปั้นข้าวเจ้า
จานเขาจานเขาหมูจักจานเขาดิ แต่น้ำไม่หลายจานเขา หมูจักจานเขาดิ
จากรู้จานใส่ข้าว
มา
ดังดำ
มึงบรรยากาศแม่น้ำฝนก็ตกอยู่ ฟ้าก็คืม
เอาเดี๋ยวดูนี่อันนี้
มา
มันบอก
มันบ่นี่ บังดีล่ะ
มันบ่ละ
มันบ่ล่ะ
อืมหมา
เฮ้ย กูว่าแล้วมันสิบ่ได้กินข้าวหรอกมึง
แต่ดังดำสี
สิกินข้าวกับแจ่วหรอกมึงมื้อนี้
เรากับดังใช่ไหม